หนังติดล้อนะครับ มาในเบรกที่2ครับเราไปกันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับกับงานช้างประจำปีครับ งานช้างปีนี้ก็ถือว่าจัดยิ่งใหญ่นะครับมีผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศในประเทศมากมายเลยนะครับให้ความสนใจกับกิจกรรมหลังจากที่ว่างเว้นไปในช่วงโควิดนะครับปรากฏว่างานนี้นะครับก็ได้รับคำชมนะครับจากผู้มาเยือนนะครับว่าเป็นการจัดงานแบบมหัศจรรย์ มากๆนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับพิธีกรภาคสนามอย่างเช่นพี่เชาชาวลิย่อมดอนนะครับจะพาไปตะเวนดูครับไปตามพี่เชากันเลยนะครับ
เราได้นำศิลปะการแสดงที่ มีการนำในชื่อชุด
คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่
การรำ
งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นมหัศจรรย์การต้อนรับแล้วก็เลี้ยง
กนก ติงตองค่ะ Ladies and gentlemen, next performance performed by a small student
อาหารช้างแล้วก็เป็นโต๊ะจีนช้าง นะครับ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายครับ
and it's called Kanok Ting Tong or Grasshopper Dance.
ด้านหลังตอนนี้ขบวนช้างกำลังจะมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามดู
This
บรรยากาศกันนิดนึงนะครับว่าบรรยากาศ
reflects the tradition
เป็นอย่างไร
of Surin people because
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์
during this time is a rice harvest season
ของโลกเลยนะครับที่เกิดขึ้นใน ประเทศไทยของเรา
and then a lot of grasshopper come out
ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหรือว่า อีสานใต้นั่นเองครับ
during this season. Is that why we use
ใน รอบๆงานก็คงจะเห็นนะครับมีประชาชน
grasshopper dance to entertain while
แล้วก็ชาวต่างชาตินะครับมาเข้า ชม
working at the field.
ในบรรยากาศครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันครับ แฟนรายการ โอเคพี่ได้เดี๋ยวคุยกันคุณผู้ชมครับความหลากหลายในงานช้างสุรินทร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามีความยิ่งใหญ่หลายๆท่านมาเที่ยวก็คงจะถามคุณน้องมาจากไหนครับ
มาจากสุรินทร์นี่แหละค่ะ อยู่หนองเต่าค่ะ
อ๋อเหรอฮะมาทุกปีไหม
มาทุกปีค่ะ
ทุกปีนะฮะ
ใช่
สิ่งที่เห็นเป็นความมหัศจรรย์มันคืออะไรบ้าง
ช้างและผู้คนที่มาเที่ยวอะค่ะ
เหรอฮะเป็นไงลูกสนุกไหมครับ
หลากหลาย
สนุกนะ เห็นช้างกี่ตัววันนี้ นี่เป็นคุณลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นคุณลูกนะฮะนี่ก็คือ นักท่องเที่ยวแต่ว่าอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับยังมีอีกหลายๆท่านนะครับที่มาช่วยบรรยากาศในวันนี้เติมสีสันขอบคุณคุณน้องมากครับ
บรรยากาศของงานช้างปีนี้นะครับ ก็เป็นถือว่ามีความคึกคักมากเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าจังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์ในการ จัดงานช้างเนี่ย มานานพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากโควิด หลังจากน้ำท่วม เราก็พยายามที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนมาร่วมคือเรื่องการคืนความสุขหลังโควิดหลังน้ำท่วมนะครับและที่สำคัญเรามีกิจกรรมเพิ่มเติมมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องของการแสดงช้างที่มาดูฟรีเรื่องการแข่งขันเปตองเรื่องของไอ้ฟุตบอลดาราก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมเสริมนอกจากกิจกรรมที่เรามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องของ การสร้างบ้านนะครับ5ชนเผ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเวทีกลางนะครับและก็มีจุดเช็คอินมากมายนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะหุ่นฟางข้าวนะครับที่เป็นรูปช้างนะครับก็มีคนโพสต์คนอะไรต่อกันมากมายนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมแฟร์นะครับก็เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เช้าเฉพาะวันนี้เนี่ยนะ ก็มีการแห่ช้างเข้าเมืองมานะครับแล้วก็มีเรื่องของอาหารช้างแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมื่อช่วงบ่ายเราก็ได้ร่วมกันบันทึก Guinness Book นะครับ Record นะครับ Guinness World Record ซึ่งก็เพิ่งได้ดำเนินการไปนะครับถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีการรับรองก็คงเหลือเฉพาะในเรื่องของจำนวนพี่น้องประชาชนมาร่วมนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พวกเราได้ช่วยกันเสียสละนะครับและต่อเนื่องมาจนถึงเย็นนะครับในวันนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่เสริมนะครับทำให้มีความคึกคักเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับโดยเฉพาะเราได้รับเกียรตินะครับจากดาราทางช่อง7นะครับก็คือฟุตบอลดารานะครับที่มาร่วมแข่งขันนะครับกับทางท้องที่ท้องถิ่นกับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนซึ่งในงานครั้งนี้นะครับท่านปกรณ์นะครับท่านสสปกรณ์ท่านก็เป็นผู้ที่ นำหรือประสานงานนะครับให้มีการจัดการแข่งขันนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ท่านมาให้กำลังใจมารับชมนะครับมาช่วยเชียร์หรือมีข้อเสนอแนะต่างๆนะครับหลายข้อเสนอแนะอาจจะทั้งบวกทั้งลบไม่เป็นไรครับก็เป็นข้อมูลที่เราจะ ไปพัฒนาในการทำงานในปีต่อไปครับขอบคุณครับ คงพอต้องขอขอบคุณนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทางทีสปอร์ต7ที่ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานของเราคึกคักมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางกกทนะได้มาช่วยส่งเสริมในส่วนนี้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้งานของเราคึกคักนะครับขอบคุณครับ
เท่านั้นค่ะ
Ladies and gentlemen, let me inform you about the back.
ปีนี้ก็ถือว่าเปิดประเทศนะครับ หลังจากที่เรามีประสบโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ก็จะเห็นว่าปีนี้คนตื่นตัวมากเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่งานจัดงานช้างปีนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเดี๋ยวว่าคนในพื้นที่นะครับ วันนี้ออกมาเที่ยวกันมากมายนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกัน แล้วก็ค่ำคืนนี้ณสนามแห่งนี้ครับสนามศรีณรงค์ก็มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล2คู่นะครับ โดยทีมลูกหนังติดล้อนะครับ ก็ขอบคุณพี่เชานะครับขอบคุณพี่เชาพี่ใหญ่ของผมนะครับนำทีมลูกหนังติดล้อ มาเตะสังสรรค์กับทีมฝ่ายปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะครับและคู่ที่กำลังจะเตะต่อไปก็เป็นทีมที่พบกันระหว่างนะครับผู้นำฝ่ายปกครองท้องถิ่นนะครับเช่นกันนะครับแล้วก็ผู้นำเศรษฐกิจรวมทีมกันต้อนรับการมาเยือนของทีมซุปเปอร์สตาร์ดารารวมหลายหลายช่องครับมาเตะที่นี่ ซึ่งเป็นปีที่2แล้วครับเป็นปีที่2ติดกันนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายนะครับเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรนะครับเรามอบให้กับองค์กรการกุศลนะครับให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ให้กับมหาวิทยาลัยราชมงคลสุรินทร์นอกเหนือจากนั้นถ้ามีการบริจาคก็จะมอบให้โรงพยาบาลสุรินทร์กับมูลนิธิจิตเต็กเสียงตึงนะครับทั้งหมดทั้งหลายการจัดงานในวันนี้นะครับค่าใช้จ่ายไม่มี เราได้รับน้ำใจจากพี่น้องทุกภาคส่วนที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับถ้าเผื่อว่าปีหน้าฟ้าใหม่นะครับเรียนเชิญนะครับพี่ชาวเรียนเชิญทีมลูกหนังติดล้อนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ
คือก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นประเพณีประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกๆ ปีเราจะมีการจัดงานช้างขึ้น ซึ่งเราจะรวมช้างของจังหวัดสุรินทร์มารวมกันอยู่ที่นี่ เพื่อจัดเป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวนะคะ ก็รู้สึกยินดีที่ได้ปีนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมจัดงาน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีกิจกรรมฟุตบอลดาราเพื่อการกุศลนะคะ
ดาราวันนี้ สัก 3-4 คนมีใครมาบ้างครับ
ก็มีคุณแชปวรากร คุณหลุย เตะกับฝ่ายปกครองจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ผู้นำเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็เงินที่ได้สมทบทุนทั้งหมดนะคะ จะนำไปบริจาคช่วยโรงพยาบาลสุรินทร์แล้วก็มูลนิธิจิบเต็กเสียงตึงจังหวัดสุรินทร์ก็รู้สึกยินดีมากที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจนะคะ ก็หนึ่งการที่ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์เนี่ยค่ะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสุรินทร์ไปในตัวนะคะ แล้วก็เป็นการโปรโมทจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ
รับแล้วก็ เลี้ยงอาหารช้างนะคะจะขออนุญาตนะคะเท้าความ
นั่นก็เป็นกิจกรรมงานช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นอกเหนือกิจกรรมที่มีการแห่ขบวนช้าง มีโต๊ะจีนช้างนะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็ยังมีการแข่งขันฟุตบอล การกุศลที่สนามศรีณรงค์ด้วยนะครับ ก็จบด้วยความสวยงามนะครับ ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่ให้ความสำคัญในการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย
แรงพ้ลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อ รางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย เด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ